วันนี้จะมาทำบุญนะฮะมา ให้ทาน เอ้ยน้อง อึบ อึบว้า วันนี้อยู่กลางบ่อปลานะครับ มาให้อาหารสัตว์เลี้ยงนะฮะ วันนี้จะทำลายหญ้า รอบๆบ่อ สวัสดีท่านที่เข้ามาด้วยนะฮะไม่รู้ใครมั่ง จะมาทำลายหญ้านะฮะก่อนทำลายให้อาหารสัตว์เลี้ยงก่อน สัตว์เลี้ยงผมมองเห็นนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ปลานะฮะ มีทั้งปลานิลและปลาดุกนะครับ ให้อาหารปลาที่บ้านนะฮะ ไม่ต้องไปวัดก็ได้บุญ <laughs> ไปตักแหนมาสองกระป๋องเสือแปงนะฮะไม่น่าจะพอเพราะปลาที่นี่เยอะมากแป๊บหนึ่งนะครับ ปลาดุกกำลังโตนะฮะ ปลานิลก็กำลังโตโตแล้วก็มีอันนี้ชุดเล็กๆ ทำบุญก็ได้บุญนะฮะ ให้อาหารปลาก็ได้บุญนะครับ แบ่งปันเอื้อเฟื้อต่อกัน จะซูมให้ดูมือก็ เพื่อนเดี๋ยวโทรศัพท์ร่วงน้ำอีก มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแสงมันจะเยอะไปนิดนึง เพิ่มแสงให้ก่อน เต็มเลยแสง ศาลากลางน้ำยังไม่เสร็จนะฮะซื้อเหล็กมาแล้วยังไม่ได้ทำอ้าวฝั่งนี้ สวัสดีพี่ฟิตนะฮะ รออยู่นะพี่ฟิตนะผ่านมาได้นะให้อาหารปลารอแล้วเนี่ย โตแล้ว เมื่อไหร่จะผ่านมาตรงนี้ วันนี้ทำบุญปกติทุกวันให้อาหารปลา นี่ แหนวันละ4กระแป๋งไม่พอนะฮะปลาบ่อนี้ ปลานิลนี้น่าจะมีเป็นพันตัว ปลาดุกก็100 กว่าตัว วันนี้จะตัดหญ้าด้วยนะฮะวันนี้ว่าง กลางวันว่างนะฮะเย็นมีงานปกติ บรรยากาศวันนี้ก็ แดดอ่อนๆ ให้อาหารปลาก็ได้บุญนะครับเหมือนที่ไปให้ตามวัดนั่นแหละนะฮะ บาปก็คู่กับบุญบุญก็คู่กับบาปเหมือนกัน แล้วแต่คนจะนับถือ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้น วันนี้จะทำลายหญ้านะฮะ โอ้โห ทางเข้า ทางเดินเหมือนขอนไม้กลางน้ำผม ปิดหมดละ ศาลากลางน้ำยังไม่มีเวลาทำเลยนะฮะ ขึ้นเสาบ้านก่อนเดี๋ยวจะทำ ปลากำลังโตรอเพื่อนๆมาหาอยู่นะฮะ ต้นมะกอกกับน้ำขังตายหมดแล้ว เหลือไม่กี่ต้นโอ้วันนี้ต้อง มาตัดหญ้าแล้วล่ะ หญ้ายาวมากๆ ปลานิลกำลังกินนะฮะปลานิลตัวเท่า3 นิ้ว 4 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วแล้วก็ปลาดุกตัวเท่าแขนแล้วล่ะบางตัวนะฮะ อาทิตย์หน้าน่าจะหมดเยอะอยู่ ช่วงนี้ทำบุญเยอะๆให้อาหารมันเยอะๆนะฮะ อาทิตย์หน้าน่าจะมีการ ทำลายชีวิตกันเกิดขึ้น ปล่อยเท่าไหร่ก็ไม่พอแหนเนี่ย นึกว่ามันจะขยายพันธุ์ไม่ขยายเลย ปลา โอ้ยตกใจนึกว่างูชิบหาย โอ้โหปลา เทลงไปไข่พำ ดูปลาดุก ทักทายหลายๆท่านเข้ามาด้วยนะฮะไม่เห็นว่ามีใครมั่งนะฮะไม่เห็นชื่อขึ้นมาเลย ผมมาทำบุญนะฮะให้อาหารปลา ตอนบ่ายจะตัดหญ้านะครับ เตรียมพื้นที่ อีก2 อาทิตย์น่าจะได้ ขึ้นเป็นบ้านลงเสานะฮะ ขุดเสา เริ่มก่อสร้างกันละบ้านหลังน้อยตรงนี้นะฮะ อันนี้กระท่อมน้อย นอนเล่นนะฮะหญ้าขึ้นแล้วมาอยู่ 3-4 วันเนี่ย เปิดพัดลมกัน โอ้โอ้เย็น ไม่มีอะไรครับ พาไปดูทำบุญให้อาหารปลาที่บ่อเฉยๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยแล้วกันนะฮะ กระท่อม หญ้าขึ้นแล้วอะ บ้านต้นไม้ก็ไม่ได้ขึ้นไปแล้วตอนนี้ พื้นที่น้อยๆนะฮะที่บ้านผมแล้วกัน ขอบคุณทุกท่านครับโอ้สวัสดีบักตั้ม ลมลื่นดีนะฮะอยู่กับ ชอบบรรยากาศแบบนี้ วันนี้จะตัดหญ้ามันคุมขึ้นคุมบ่อปลาหมดแล้ว เตรียมพื้นที่ไว้นะฮะ สวัสดีคุณจิรวัตรบุญสำเร็จด้วยคุณตั้มจากพวกเหล็กในนะครับ แค่นี้แล้วกันนะฮะไม่มีอะไรฮะถ่ายทอดสดเล่นๆเฉยๆขอบคุณเข้ามาด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ